อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราอยากให้กุหลาบของเราเติบโตแล้วก็ออกดอกได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีนะคะ ก็คืออย่าลืมตัดกิ่งหรือว่าก้านดอกที่เหี่ยวหรือว่าโรยลงไปแล้วนะคะ การตัดให้เราสังเกตนะคะว่า ให้เหลือข้อที่กำลังมีส่วนที่เป็นกิ่งเล็กๆอ่อนๆโผล่ออกมาตรงข้อนะคะ เพราะว่าส่วนอ่อนๆที่ยอดที่โผล่ออกมาตรงข้อเนี่ยเขาก็จะเติบโตเป็นกิ่งใหม่ๆขึ้นมานั่นเองค่ะ ชื่นชมดอกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมตัดกิ่งดอกที่เขาโรยออกด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นถ้าเราปล่อยให้กิ่งนั้นอยู่ เขาก็จะแห้งไปแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตไปนะคะ แต่ถ้าเราตัดทิ้งส่วนที่จะแทงยอดออกมาใหม่เนี่ย เขาก็จะโตได้เร็ว แล้วก็แทงออกมาได้เร็วนะคะ เราก็จะได้เห็นดอกใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ ใบไหนที่แห้งเหี่ยว ระหว่างที่เราขนส่งมาจากร้านนะคะ ก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้กับลำต้นยังไงก็เหี่ยวแล้วก็เหลืองออกไปอยู่ดี หรือว่าร่วงโรยออกไปอยู่ดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บางต้นที่มีวันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดามกิ่งไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีค้างให้เขานะคะ ก็ใช้ไม้ดามเดิมไว้ได้เลยค่ะ ตัดทิ้งไม่ต้องเสียดายนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาก็ตัดก่อนที่เขาจะโรยได้เลยนะคะ ไปปักแจกันไว้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์กุหลาบเลื้อยนะคะ ก็จะมีทรงซ้อนๆนะคะ จริงๆแล้วสวยมาก แต่ว่าช่วงนี้โรยไปแล้วก็จะไม่สวยนะคะ ต้องตัดนะคะ ไม่เช่นนั้นกิ่งอ่อนที่กำลังแทงออกมาที่ทุกคนเห็นนั่นนะคะ เขาจะไม่โตแล้วก็เหี่ยว